สายสิญจน์เต็มเลยครับดู
ถ่ายคลิปเต็มเลย
หุยเดี๋ยว
เสียงใครอะ
โหขนลุกอะ เข้าไปเข้าไป เข้าไป โหสายสิญจน์มีทั้งห้องทุกห้องเลยครับ เดี๋ยว ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปก่อนทั้งมันเสียงเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวแม่งเจอกู ไป เฮ้ย
อะไรนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดินเดินเฮ้ยเฮ้ย เฮีย ปั๊บ เฮ้ย เดี๋ยว สติจะแตก เข้าไป
ไฟมันไม่เข้า
โอ้ย กูแป๊บได้ยิน กู ใครวะ ตาม เฮ้ย เสียงอะไรวะ มันกึกกักกึกกักมันเป็นสโมสรร้างอะครับ ที่ผมมาเดินครับที่เขาบอกว่า อย่างนั้นก็เป็นยอดเขาเรียกแทงน้ำอะครับ ที่นี่เขาบอกว่า เห็นดูจากเนี่ยครับร่องรอยครับ มีรอยสายสิญจน์ทั้งนั้นเลยครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ80 คนนะครับกับชาว TikTok นะครับ ไปต่อแป๊บนึงเสียงคาใจ